สวัสดีครับ วันนี้ผมพามาดูสวนทุเรียนหมอนทองสวยๆนะครับสวนทุเรียนนางฟ้าของ อำเภอแกลงจังหวัดระยองตอนนี้เลย เป็นสวนที่มีแหล่งน้ำดีมากๆเลยนะครับมีที่ครอบครองด้านท้ายแปลงแถมด้วยนะครับประมาณเกือบหนึ่งไร่ เดี๋ยวผมพาเดินชมในสวนกันก่อนเลยนะครับเข้ามาในสวนก็จะเป็นด้านหน้าแปลงเป็นทุเรียน ต้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยนะครับต้นหนึ่งสามารถที่จะแขวนลูกได้ต้นหนึ่งหลายร้อยกิโลเลยเพราะว่าเป็นทุเรียนต้นใหญ่ที่อายุประมาณยี่สิบกว่าปีนะครับแล้วก็มีกิ่งก้านสาขาที่ใหญ่โตมากๆเลย ก็ปีนี้เจ้าของคาดว่าผลผลิตถ้าเป็นราคาแบบปีที่แล้วก็ขายผลผลิตไม่น่าต่ำกว่าสองล้านบาทนะครับ เพราะว่าดกมากๆเลยนะครับวันที่ผมมาถ่ายทำนี่ ออกดอกดกทุกต้นนะครับแล้วก็ ต้นใหญ่ๆชุดหน้านี่จะมีอยู่ประมาณสี่สิบต้นนะครับที่ว่า กิ่งก้านสาขาใหญ่โตแล้วก็กิ่งแข็งแรงมากๆนะครับที่สามารถจะแขวนลูกได้ต้นหนึ่ง หลายร้อยกิโลเลยนะครับหลายเท่าตัวของทุเรียนอายุ ห้าหก ปี เจ็ดแปด ปีเลยเพราะว่าต้นใหญ่กิ่งใหญ่ กำลังต้นใหญ่โตนะครับสามารถที่จะ แขวนลูกได้ต้นหนึ่งเยอะๆนะครับ สวยมากนะครับสวนทุเรียนแปลงนี้ด้านหน้าติดถนนลาดยางด้านท้ายแปลงติดลำรางสาธารณะนะครับ บ่อน้ำด้านท้ายแปลงก็น้ำดีมากๆเลยนะครับ ผมมาถ่ายทำนี่น้ำยังเต็มบ่ออยู่เลยนะครับ พร้อมให้ผลผลิตนะครับ ทุกต้นกำลังออกดอกออกลูกขึ้นลูกขึ้นหนามเลยนะครับ พร้อมสมบูรณ์มากๆเลยส่วนนี้ มีทุเรียนอยู่ทั้งหมดรุ่นใหญ่ประมาณสี่สิบต้นนะครับแล้วก็จะเป็นรุ่นนี้นะครับอายุประมาณแปดปี อีกประมาณหกสิบต้นนะครับทั้งแปลงก็มีทุเรียนอยู่ประมาณหนึ่งร้อยห้าต้นนะครับ ขายผลผลิตก็ปีนี้เจ้าของคาดว่าถ้าราคาแบบปีที่ผ่านมาก็ไม่น่าต่ำกว่าสองล้านบาทนะครับ ขายพร้อมผลผลิตเลยนะครับซื้อแล้วก็อีก สี่ห้า เดือนนี้ก็มีเงินทอนกลับมาได้เลยนะครับ เจ้าของตั้งราคาขายไว้ที่ หกไร่ครึ่งนะครับเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดนะครับคุดแดง หกไร่ครึ่งขายพร้อมผลผลิตเลยสิบล้านบาทนะครับราคานี้ขอไม่ ต่อรองแล้วนะครับราคาที่พร้อมโอนแล้วก็ค่าใช้จ่ายวันโอนนะครับ สิบล้านบาททุกต้นนะครับมีดอกออกลอกออกลูก ดกแบบนี้ทุกต้นเลยนะครับ แล้วก็กำลังต้นชุดแรกชุดหน้าแปลงที่สี่สิบต้นนั้นก็ สามารถที่จะแขวนลูกได้ต้นหนึ่งหลายร้อยเลยนะครับ หลายร้อยกิโลเลยเพราะว่าต้นใหญ่กำลังต้น แขวนได้เยอะๆเลยครับต่อต้นแล้วก็กิ่งก็สามารถที่จะแขวนลูกได้กิ่งหนึ่งเยอะๆเลยนะครับ ดกมากนะครับที่ผมวันที่ผมมาถ่ายทำเนี่ยผมเดินดูทั่วสวนเลยทุกต้นดกทุกต้นเลยนะครับ แหล่งน้ำก็สมบูรณ์มากๆซื้อแล้วผมมีทีมงานมืออาชีพรับทำให้นะครับเป็นพี่สาวของผมเองนะครับ รับทำให้เลยมี ความรู้ความสามารถในการทำสวนทุเรียนมาหลายสิบปีนะครับ สามารถที่จะบริหารจัดการให้ได้ผลผลิตได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็ ถ้าเกิดราคาทุเรียนเหมือนปีหกสี่นะครับส่วนนี้ก็รายขายผลผลิตปีนี้ไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทแน่นอนนะครับ เพราะว่าทุกต้นดกทุกต้นนะครับ ต้นก็สมบูรณ์ทุกต้น แหล่งน้ำก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ส่วนนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองนะครับ เข้าจากถนน สาย บ้านบึงแกลงเข้ามาประมาณ ไม่น่าเกิน ห้ากิโลเมตรนะครับ การทางไปที่ศูนย์ราชการอำเภอแกลงก็ ไม่ประมาณเจ็ดกิโลเมตรนะครับ ถนนหน้าที่ดินก็เป็นถนนลาดยางนะครับมีเพื่อนบ้านแวดล้อมไปด้วยสวนทุเรียนนะครับ สวนนี้ก็สวยสมบูรณ์สุดๆเลยนะครับณเวลานี้ ราคาอาจจะดูว่าสูงไปสักนิดนึงแต่ว่า สวยและสมบูรณ์มากๆนะครับสามารถที่จะปีนี้ขายผลผลิตกลับมาได้ไม่น่าต่ำกว่าสองล้านบาทนะครับ เพราะว่าทุกต้นดกทุกต้นแล้วก็ ความสมบูรณ์ของต้นก็สมบูรณ์มากๆเลยนะครับ สี่สิบต้นด้านหน้านะครับ ต้นใหญ่แข็งแรงสมบูรณ์มากๆเจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะครับบำรุงดีมาก กิ่งก้านสาขาก็ตัดแต่งไว้อย่างสมบูรณ์เลยนะครับสามารถที่จะแขวนลูกได้ อย่าง เยอะเลยนะครับต่อต้น นี่ดอกออกเต็มทุกต้นเลยนะครับ บางต้นก็เริ่มขึ้นหนามแล้วนะครับเริ่มออกหางแย้ขึ้นหนามแล้วนะครับ สวยสมบูรณ์สุดๆนะครับณเวลานี้ สวนทุเรียนนางฟ้าของอำเภอแกลงจังหวัดระยองเลยก็ว่าได้นะครับแปลงเล็กๆเนื้อที่เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดง หกไร่ สองงานเศษนะครับ แล้วก็มีที่ครอบครองด้านท้ายแปลงแถมอีกเกือบไร่นะครับ ที่ครอบครองก็จะตีเป็นสระน้ำไปนะครับ สระน้ำเป็นสระน้ำใหญ่โตเลยสามารถที่จะ มีน้ำใช้ตลอดนะครับนี่น้ำยังเต็มบ่ออยู่เลยนะครับ บางที่น้ำลดไปเป็นครึ่งบ่อแล้วนะครับแต่ส่วนนี้น้ำยังเต็มเลยเพราะว่าตาน้ำใต้ดินดีมากๆแล้วก็ด้านหลังก็ติดกับลำรางสาธารณะด้วยนะครับ สวยและสมบูรณ์มากๆเลยส่วนนี้คุ้มค่าน่าลงทุนนะครับ ซื้อแล้ว กลัวดูแลไม่เป็นนะครับ ผมมีทีมงานมืออาชีพนะครับ ทีมงานของผมเองนะครับ เป็นพี่สาวของผมเองนี่แหละ มีประสบการณ์ในการบริหารจัดการสวนทุเรียนมาหลายสิบปีนะครับ มีความรู้ความสามารถในการบริหารจัดการสวนทุเรียนแนวเกษตรแนวใหม่เลยนะครับ การทำสวนทุเรียนรุ่นใหม่ๆเลย ได้ผลอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับ เจ้าของเดิมก็ดูแลไว้เป็นอย่างดีแล้วด้วย เพราะว่าต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์มากเลยนะครับ สังเกต ทั้งสวนนะครับ ใบสวยสมบูรณ์ต้นสวยสมบูรณ์มากๆ แล้วก็ อันนี้ผมจะพาบินโดรนชมอีกรอบนึงนะครับ ความสมบูรณ์ของทั้งสวน ด้านท้ายแปลงก็จะเป็น สระน้ำนะครับ ที่อยู่ด้านท้ายแปลง สระน้ำใหญ่เลย แล้วก็น้ำเต็มตลอดนะครับ นี่ผมมาถ่ายทำนี่ น้ำยังเต็มบ่อเลยนะครับ ไม่ลดไม่พร่องเลย หายห่วงนะครับ เรื่องการสมบูรณ์ของระบบน้ำนี่สมบูรณ์มากๆ แล้วก็ต้นทุเรียนก็ปลูกไว้เป็นแนวเป็นแถวแบบสวนทุเรียนรุ่นใหม่ๆนะครับ สวยสมบูรณ์ตัดทรงพุ่มไว้อย่างสมบูรณ์ทุกต้นเลย ด้านหน้าก็เป็นสวนทุเรียน รุ่นเก่านะครับ แต่ว่าตัดบริหารจัดการไว้อย่างสวยสมบูรณ์มากๆ ต่อต้นนี่สามารถแขวนลูกได้ต่อต้นเยอะๆเลยนะครับ หลายร้อยกิโลต่อต้น ครับ สนใจก็ติดต่อขอข้อมูลเข้ามาได้นะครับ ยินดีพาเข้าชมเลยนะครับ ราคานี้ถือว่าไม่แพงเลยนะครับ เพราะว่าขายพร้อมผลผลิตแล้วก็ปีต่อไปเราก็สามารถที่จะบำรุงต้นให้ได้ผลผลิตอย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยนะครับ ราคาเจ้าของตั้งไว้ที่ สิบ ล้านบาทนะครับ ราคานี้ขออนุญาตไม่ลดแล้วนะครับ เพราะว่าขายพร้อมผลผลิตให้เลย แล้วก็ ผลผลิตถ้าราคาทุเรียนปีนี้เหมือนปี หกสี่ นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ ไม่ต่ำกว่า สอง ล้านบาทแน่นอนนะครับ เพราะว่าผมเดินเช็คด้วยตัวเองเลย สวยสมบูรณ์และดกมากๆทั้งสวนนะครับ คุ้มค่าน่าลงทุนมากๆ สวยสมบูรณ์สุดๆ ซื้อแล้วกลัวบริหารจัดการไม่เป็นก็ผมมีทีมงานของผมรับดูแลให้นะครับ รูปแปลงก็จะเป็นดังรูปนะครับ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า แปด หก แปด หก หก ศูนย์ หก ห้า หก หก ห้า สี่ เก้า เจ็ด เก้า ครับ เพื่อไม่ให้พลาดบ้านและที่ดินผลไม้สวยๆนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ มีบ้านมีที่ดินให้ชมอย่างต่อเนื่องนะครับ เวลากดกระดิ่งไว้ก็จะมีลงสวนผลไม้หรือว่าที่ดินก็จะเด้งเตือนให้ชมก่อนใครเลยนะครับ หรือว่าต้องการไปให้ไปรีวิวช่วยทำการตลาดขายบ้านขายที่ดินขายอสังหาริมทรัพย์ให้ติดต่อเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปขอทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะครับ ขอบคุณมากๆครับ